คลิปนี้นะครับผมจะแกล้งเป็นคนติดยานะครับที่ชื่อว่าแฟร้งค์เฟิร์ต ก็ขอบคุณบริษัทฮาไม่จำกัดนะครับสำหรับ reference character ตัวนี้นะครับ จะเป็นยังไงไปดูเลยครับ
สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับผม
ผมแฟร้งค์เฟิร์ตครับพี่
ฮะ
พี่พีเคพี่พีเคสวัสดีครับพี่พีเคคุยกับเขาหน่อยพี่คุยกับเขา
เพิ่งเข้าเมืองมาครับครับพี่
ชื่ออะไรนะชื่อแฟร้งค์เฟิร์ต
แฟร้งค์เฟิร์ตแฟร้งค์เฟิร์ต
แฟร้งค์เฟิร์ตครับ
สกุล
วูดซัมครับ
วุดซัมเยดโดแปลว่าเราพูดภาษาต่างชาติได้ดิ
วูดแฟร้งค์เฟิร์ต yellow สีเหลืองครับ
ไหนพาไปรถ
ผมมาตามหาลุงพีทครับพี่พี่เจอ
น่าจะตายแล้วแหละ
เจอลุงเจอกะเพราผมไหมพี่
น่าจะตายแล้วแหละ
เจอกะเพรา
พีทนั่นแหละ
พี่สั่งผมทำโอเคครับ
กูพูดคนละเรื่องกูนะเนี่ย อ๋อลูกพีทตายแล้วเราทำใจซะเถอะ
ผมได้เข้าใจเลยพี่ แต่ว่าผมต้องไปก่อนนะพี่
กูเหนื่อยว่ะคุยกับมึง
ครับพี่
ชื่ออะไรเราอ่ะ
ครับ ครับพี่ผม
ใช่ตั้งแต่วันที่
ผมอยู่ตรงนี้ครับพี่
ชื่ออะไร
ได้ยินผมเปล่าครับ ผมอยู่ตรงนี้เหมือนกันครับพี่
เฮ้ยชื่ออะไร
ครับ
ชื่ออะไรไม่ได้
ชื่ออะไรเฮ้ยไม่ได้ถามอยู่ตรงไหน
พี่คุยกับผมอ่ะผมคุยกับเสาอยู่ครับพี่
เฮ้ยหนุ่มมีตังค์5,000เปล่า
ครับ
มีตังค์5,000เปล่า
ครับผมสีขาวครับ
ผมสีขาว
ไปคุยกับพี่ตึกแดงหน่อยดิ
ตังเหรอพี่ผม
โดน
ผมตัง
ไปคุยกับพี่ตึกแดงหน่อยดิ
สวัสดีครับพี่ผมแฟร้งค์เฟิร์ตนะครับ ผมครับ ไปก่อนนะครับ
ขับวางเลยแล้วกัน
ครับ พี่ผมไปไหนครับพี่
วิ่งเล่นวิ่งเล่นพาไปวิ่งเล่น
ผมปวดขี้ครับพี่
เออไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยขี้
มึงไม่ต้องปวดมึงขี้แตกแน่นอน
มัน safety ทุกอย่างเลยตรงเนี้ยเองดู
เหี้ยอะไรวะเนี่ยครับ ผม ข้างหน้ามันมีลายๆครับพี่
หันมาข้างหลังก่อนดิ
เดี๋ยวกูปล่อยมึงลงนะ แล้วมึงก็คุกเข่านะ
ผมยืนครับ
เอาเก็บมีด
ผมชอบช็อกโกแลตครับพี่
เก็บมีดเดี๋ยวโดนคนอื่น
อ่ะคุกเข่าลง
คุกเข่าครับพี่
เอ้ยมึงรู้จักแก๊งนาฬกา
ข่าวครับ
ไม่รู้จักครับ ผมกะเพราครับพี่กินได้ครับ
มึงตอบไม่ตรงคำถามอ่ะนี่
โอ้
มึงเห็นมะพร้าวนู่นไหมอ่ะลองวิ่งไปดูดิ
ครับ ผมไปได้เหรอครับพี่
ไปได้ไปได้ไปได้
ลงไปลงไป
อะไรอ่ะ
ผมแฟร้งค์เฟิร์ตครับพี่
เดินลงไปเดินลงไป
ไหนอ่ะ
ผมขาแข็ง ขาผมมัน อย่างวะ ผมนอนไม่หลับครับพี่
เฮ้ยหมอมาบอกมันนอนไม่หลับอ่ะ
มียาแก้ ปวดขี้ไหมพี่ผมนอนไม่หลับเลยครับ
เขาว่าแปลกๆนะเจ้านอนไม่หลับแต่เจ้าอยากได้ยาแก้ปวดขี้
ครับพี่เพราะว่าผมต้องกินขี้ก่อนแล้ว ค่อยกินยาครับพี่
เดี๋ยวนะกินยาก่อนหรือเปล่าแล้วค่อยไปขี้
อ๋อครับพี่ครับผมพูด ไม่สลับกันครับ
อ๋อโอเค เออไม่ต้องเสียใจนะ
หมอมีอุปกรณ์ไหมพี่
ไม่มีครับ
มีอุปกรณ์เสพขี้ไหมครับพอดีผมต้องกินไอซ์ก่อนแล้วก็ไปเสพอะครับ
ไม่มีอย่าควักครับอย่าควักเก็บครับเก็บก่อน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แฟร้งค์เฟิร์ตครับ
โอ้แฟร้งค์เฟิร์ตจากโลกตึกเหรอ
สักเพลงหนึ่ง
ชุดพี่สวยมากเลยครับพี่ ผมชม สีส้มอะครับ ครับชุดพี่
ใช่ไหม
สวยมากเลยครับพี่
พี่รู้ตัวไหมว่าพี่แต่งตัวเหมือนโจรมากเลยนะ
ผมกินยา
ตายซะนะ อยู่นิ่งๆเลยนะ
ไม่เป็นไรครับพี่ สวัสดีครับ
คุณคือใคร
ผมแฟร้งค์เฟิร์ตครับ
แฟร้งค์เฟิร์ต
ครับผม ญาติกับลุงพีทครับผมทำอุปกรณ์ครับพี่ผม ตามหาครับลุงพีทครับ
ตามหาลุงพีทลุงพีทตายแล้วอ่ะ
พี่ตายแล้วครับ
โดนแพ้ภูเขากิน
ค่ะใช่ครับผม กินแพ้ได้ครับพี่
ใช่หมายถึงลุงพีทกินแพ้
อ๋อ
ไม่ใช่แพ้กินลุงพีท
ครับจักรยานไหมพี่ ครับ ผมไม่ค่อยได้นอนครับนี่นอนดึกครับ
ก็ไปนอนสิ
ไม่เอาครับผมตามหาลุงพีทครับ
ลุงพีทตายแล้ว
ตายแล้วครับ
เพิ่งบอกอยู่ว่าแพ้กิน
ครับ ผมแฟรงค์เฟิร์ตนะครับกินดี
แฟรงค์เฟิร์ต
ที่ได้
ชอบไม่ใช่ชอบชื่อนี้เท่าไหร่เลย
ทำไมครับพี่
คือคนที่เราเคยฆ่า คุณจะไปไหนอ่ะ
ผมอยาก สมัครตำรวจครับ
คนอย่างคุณน่าจะ เข้าไปในนี้สิ
ครับพี่มีอะไรครับ
มันมีสาวในเนี้ย
มีอุปกรณ์ไหมครับ
นี่มีข้างในเนี่ยซ้ายมือเลยเนี่ยห้องข้างในเข้าไปดิ
ครับพี่ผม เข้าแล้วครับ
เข้าไปเลย
ครับพี่
นี่ซ้ายนี่นี่
ครับพี่
เข้าไป
ครับพี่ครับครับ
ไอ้แฟรงค์เฟิร์ตแกยังไม่ตายเหรอ
ครับผมคนละแฟรงค์เฟิร์ตครับพี่ผมเพิ่งเข้ามาครับ
เสียงแกได้
ผมเป็น
แกไม่ต้องพูด แกขโมยขนมไป10 ถุงช็อกโกแลต10 แท่ง
ผมไม่ใช่ครับผมทำอุปกรณ์เฉยๆครับ
วันนั้นฉันฆ่าแกไปแล้วทำไมแกยังอยู่เอง
ผมแฟร้งค์เฟิร์ตครับผมไม่ใช่ครับพี่ผมกินกะเพราได้อ๋อสูบยาเลยครับพี่
ไหนหันมานี่สิขอมอง
ครับครับครับ
แกอะต้องพูดกับฉันว่าลูกพี่
ครับพี่ครับลูกพี่ครับ
นั่ง
อย่าทำผมครับพี่อย่าทำผมครับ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 
แล้วพูดนี่ลูกพี่สุดสวย
ลูกพี่ครับ
สุดสวยอยู่ไหน
สุดสวย
แกได้ยินเสียงเท้าไหม
ช่วยด้วยครับพี่
โทมัสช่วยเราด้วย
ทำไมเกิดอะไรขึ้น
อันนี้มันชื่อแฟร้งค์เฟิร์ตมันคือเพื่อนโรงเรียนเก่าเราแล้วตอนนั้นนะมันขโมยขนมเรา 10 ถุงแล้วก็ขโมยช็อกโกแลตเรา10
เป็นเพื่อนตอนไหน
แท่งเว้ยแล้วด่าเราไอ้หัวเขียวแล้วดึงกระชากผมเรา
โกหกครับ โกหกครับ โกหกครับ
มันทำเราอ่ะแล้วเราเจอมันแล้ว
ไม่ครับ โกหกเขาโกหกเขาโกหกครับ
เธอ
ผมไม่ได้
จริงเหรอ
เธอ
ผมมึงรู้จักเจ๊เขาครั้งแรกครับ
โอเค เมื่อกี้พูดว่าไงนะ
อ่ะพี่สาวครับ
เขาบอกให้เธอเรียกเราว่าไง
เจ๊พี่สาวสุดสวยครับ
ดูเขาสิเขาพยายามที่จะแกล้งเราโทมัส
ไม่ครับผม แค่บอกว่าผม ซื้อจักรยานมากินกะเพราครับแต่ก็เจอไข่ดาวก่อนผมก็เลยกลับบ้านนะครับ
เนี่ยเขาเป็นแบบนี้ตั้งนานแล้วโทมัสเขาเป็นแบบนี้เขาเป็นคนไม่ปกติเราแบบ
แล้ว คุณไปซื้อไข่ดาวทำไมอ่ะทำไมคุณไม่ซื้อผัดกะเพราฮะ
ครับผมเจอกะเพราแต่ว่า พอกินไปมันมีไข่ผมก็เลยไม่กินไข่เข้าใจเย็นครับพี่ผม
ผมว่าคุณตอบไปดีว่าทำไมคุณไม่ซื้อไข่ดาวทั้งที่คุณมีผัดกะเพราแล้ว
What the fuck ว่าผมกินแล้วมันมีไข่ครับพี่พอผมกลับ
ตอบไปดี
ครับพี่นั่นแหละครับพี่ มันต้องใช้จักรยานไปซื้อไข่ดาวครับพี่แต่ว่ามันมีกะเพราพี่ผมเลยต้องกลับบ้านครับพี่
พี่คนนี้คนที่นั่งเลย
พี่ไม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 ่อย่าทำผม
เอามา แกอย่าเป็นคนแบบนี้ได้ไหมแกจะเอาคืนแกก็คืนมาเร็ว
ผมมีแต่บุหรี่อะครับพี่เอาบุหรี่อะครับพี่
เอาเงินแกมาก็ได้
ครับพี่ผมเอาเท่าไหร่ครับ
เอามา2,000
ผมมี5 บาทครับ
พี่บอกคือ5 บาทเหรอ
ครับพี่
มันเทียบกับขนมกับช็อกโกแลตไม่ได้หรอกนะ
ไม่เป็นไรพี่แบบผมมี5 บาทครับ
งั้นแกก็อยู่ตรงนี้แหละเป็นซากศพอยู่ตรงนี้แหละ
ครับ พี่ ผม ปล่อยผมไปเถอะพี่เพราะว่าผมต้องเจ๊เขา
เฮ้ยไม่ปล่อย
แต่
โกหกครับ
เขาเป็นเพื่อนสมัยเรียนในแฟร้งค์เฟิร์ตอ่ะ แล้วมันเนี่ยมันเกเรอ่ะมันไม่ยอมไปเรียน
ผม
เกเรงั้นเหรอ
เก ครับพี่ขอโทษครับ ได้ยินเขาว่าเกเรแล้ว จิตใจผมมันหวั่นไหวอะครับ
ไอ้ดิงดิงดอง
หวั่นไหวอะไรหวั่นไหวอะไร
โทษครับพี่
เกเรเหรอ
ครับ
เห็นไหมสิ่งที่แกทำแกต้องชดใช้
ทำไมไม่ซื้อไข่
รู้ไหม
ผมขออนุญาตครับพี่โอ้
ดาว
เร็วครับพี่ทำผมอีกได้ไหม
จะถอดเสื้อทำไม
ไอ้พี่
ไม่ได้หรอก ทำไมเสียง
เร็วครับพี่
ใส่
มันแปลกๆ
เร็วอีกพี่เร็วอีกพี่
เกเรเหรอ เกเร
โอ้ย
ใช่ไหม
โอ้ย โอ้ย
เกเร
โอ้ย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 
เอ้ยทำอะไร
ผมกัดปากตัวเองครับพี่
นายก็เกเรใช่ไหม
ใช่ความหวั่นไหวเนี่ยมันก่อตัวขึ้นในใจฉัน
ไม่
พักหนึ่งแล้วล่ะ
เรากำลังโดนคืนกิน
เดี๋ยว โทมัส เป็นไร
ถอดเสื้อโทมัสถอดเสื้อโทมัส เร็วโทมัสกลายเป็นพวกเราซะ
โทมัสก็เป็นไร
กลายเป็นพวกเราซะ นั่นแหละโทมัส
เราก็เกเร
ใช่ไหม
เสือ
เอาละ เหลือแต่หนังนั่นแล้ว ลุมมันซะ
เกเร
ลุย เจอไหม
เมื่อกี้อะไรกันมันเกิดอะไรขึ้น
เขาหนีไปไหนแล้ว
มันเกิดอะไรขึ้น
เขาหนีไปนู่นแล้ว
เราเป็นชาวเกเร
ใช่
มันเกิดอะไรขึ้นมันเกิดขึ้นเร็วมากเมื่อกี้ผมทำอะไรไป
お前はもう死んでいる
ไม่รู้ แต่เขาหนีไปแล้วเราชนะ เราชนะแล้ว
Donate ให้ปีเตอร์ครับ
ทำไมอ่ะทำไมต้อง donate อ่ะ
เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป เข้าใจไหม
ได้สิ อย่างนี้ต้อง donate ได้เยอะแล้วล่ะ